สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้น้องควานก็มาถ่ายนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ของคุณแม่วงเดือนแล้วก็น้องบุญเหลือเช่นเคยนะคะ วันนี้เราถ่ายไม่ไกลนะคะ ถ่ายบริเวณข้างหลังโรงช้างนะคะ ที่ผูกคุณแม่วงเดือนไว้นะคะ อันนี้วันนี้ มีข้าวต้มนะคะ เอาข้าวต้มมัดมาให้สองแม่ลูกได้ทานกันนะคะ ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็เห็นแต่ดากน้องบุญเหลือนี่แหละค่ะ เพราะว่าน้องควานถ่ายด้านหลังด้านข้างนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายด้านหน้าให้ชมอยู่นะคะ เดี๋ยวให้น้องทานก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ ให้เขาทานไปด้วยแล้วก็เก็บงานไปด้วยนะคะ ดูดากใหญ่ๆ <laughs> ดากใหญ่ๆของน้องบุญเหลือนะคะ แม่วงเดือนคือแบบยืนนิ่งมากนะคะ ไม่เปลี่ยนท่าเลยเด้อแม่แม่จ๋า คือกินอย่างเดียวนะคะ ยืนกินอย่างเดียวเลยนะคะ กินเก่งมากนะคะ ช่วงนี้ บำรุงนะคะบำรุง <laughs> มาถ่ายด้านหน้าให้ชมนะคะ นี่เป็นข้าวต้มมัดเหมือนคนเรานี่แหละค่ะ สอดไส้มีกล้วยอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ เหมือนของคนเดะเลยนะคะ ก็
นะไฟดับ
ให้น้องกับแม่ได้ทานนะคะ
ดูไม่กันคือ แม่กับแม่คือโน่ผม
ดูเคี้ยวเคี้ยวกันใหญ่เลยนะคะ
แม่ละ
ก็มาเติมแรงใจกำลังแรงใจให้กันนะคะ
โซลาเซลล์ ตามหา
มาเจอหน้ากันนะคะมาอ้อนกันนะคะ
ไฟ
แม่กับลูก ควานไม้ก็เก็บงานไปด้วยนะคะ ดู <laughs> ช่างกล้องช่างกล้องเด้อแม่แม่จ๋า เห็นไหมแม่วงเดือนไม่ขยับเลยนะ คือยืนกินแบบพิงต้นไม้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ มีความสุขเท่าแม่วงเดือนหาไม่ได้แล้วนะคะนี่ ดูทำหน้าแบบเคิ้มๆนะคะ ได้กินทั้งแม่ทั้งลูกเลย วันนี้ก็แดดร้อนนะคะ แดดร้อนร้อนแบบอบอ้าวเหมือนเดิมนะคะ ฝนไม่ยอมตกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> รอลุ้นฝนทุกวันเลยนะคะ
ตัวเตี้ยขาดทุนไว้ฮะไอ้บุญกับไหล
ก็ปล่อยให้เขากินนะคะ กินไปเรื่อยๆ วันนี้เราก็ไม่ค่อยรีบนะคะ
ไอ้บุญวันคุยวัวอ่อน
ชิวๆไปนะคะ เป็นช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาอิสระของเขาก็ปล่อยเขานะคะ คุณแม่วงเดือน ให้เขาได้ชิวๆเขาจะได้ไม่เครียดนะคะ นี่ น้องอ้วนก็กินด้วยนะคะ วันนี้เดินใกล้ๆนะคะ ไม่ไกล อากาศร้อนเปลี่ยน ที่ใกล้บ้างที่ไกลบ้างนะคะ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า น้องบุญเหลือกลับก่อนแล้วนะคะ คุณแม่วงเดือนไม่รีบนะคะ เพราะว่า อยู่ข้างหลังโรงช้างของเรานี่เองนะคะ น้องอ้วนเขาก็กลับบ้านนะคะ ไปพักผ่อนนะคะ เห็นไหมยังไม่ขยับอีกนะ ขนาดลูกเดินออกไปแล้วก็ยังยืนนิ่ง <laughs> ยืนนิ่งแบบโอ้ยเนาะ นิ่งจริงจังมากนะคะ แม่วงเดือน เหมือนตาจะหลับนะคะ เคี้ยวเหมือนช้างไม่มีแรงเคี้ยว ค่อยๆหย่ำท่าไหนท่านั้นนะคะ ดูขาไหม ท่าไหนท่านั้นอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ต้นมะม่วง ดูคุณแม่วงเดือนทานนะคะ ทานไปพลางๆก่อนนะคะ
มันกลัวมาทาดิน
ควานไม้บอกว่าแม่วงเดือนไม่ขยับเลยนะคะ
จะอีกรอบไปเอ้ย
ยืนนิ่งเลย ต้องเรียกนะ ถ้าไม่เรียกคือไม่ขยับเลยได้นี่ เขาเป็นนิสัยของเขานะคะ แต่ถ้าของกินหมดก็นั่นแหละ เดินเดินนะคะ เดินไม่หยุดคุณแม่วงเดือนเนี่ย เอาแน่เอานอนกับคุณแม่วงเดือนไม่ได้นะคะ พูดยาก เป็นแม่ช้างที่พูดยากนะคะ แต่นิสัยดีอยู่นะ ก็ยังอยู่ท่าเดิม <laughs> นี่นะคะ ตรงนี้ก็มี ยอดใบไผ่เยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณนะคะ พื้นที่ของ เจ้าของช้างของเรานี่แหละค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นสวนหญ้านะคะสวนหญ้าของน้องจอยสวนหญ้าของคุณแม่วงเดือนน้องบุญเหลือนะคะนี่ เขาแบ่งให้ปลูกนะคะ แล้วก็จะมีสวนหญ้านะคะ ไว้ตัดให้ช้างนะคะ กำลังเริ่มโตนะคะ
โอ้ยพี่จักร
นั่นขยับแล้วเด้อบัดนี้ ถ้าพี่ควานเขาไม่เรียกเขาก็ไม่ขยับนะคะ ยืนชะงักอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ปะแป้งก่อน ปะแป้งก่อนกลับลงช้างนะคะ เอาใจเขาหน่อยนะคะ ตามใจคุณแม่วงเดือน ให้เขาอารมณ์ดี ฝุ่นตลบมากนะคะ
ภาพพงๆอะไรสวย แย่ดีเลย
ปะแป้ง อากาศร้อนร้อน
กดปิดนี่
ปะกลับบ้านปะ กลับบ้านนะคะ ไปหาพักผ่อนนะคะ ชิลเนาะแม่วงเดือนแบบชิลมากนะคะ
ยก มา
ก็เดินไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ ถ่ายให้ชมนะคะในแต่ละวันว่าคุณแม่วงเดือนทำอะไรยังไงนะคะเผื่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ
จับจากคนในกระเป๋า
บางท่านอาจจะไม่รู้นะคะ คิดว่าคุณแม่วงเดือนอาจจะไม่ได้ ออกเดิน ไม่เคยได้ออกกำลังกายหรือว่าอะไรยังไงนะคะ น้องควานก็จะถ่ายนะคะ พยายามถ่ายให้ได้ทุกวันนะคะ กิจวัตรประจำวันของแม่วงเดือนกับน้องบุญเหลือนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ได้ออกทุกวันนะคะ ได้เดินออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ เขาก็เลยแบบเป็นช้างที่อารมณ์ดีมีความสุขนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กำลังใจกับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากคุณแม่วงเดือนนะคะ ช้างกินแล้วคายนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาช้างกินแล้วคายนะคะ ประมาณนี้นะคะ คาบหญ้าไว้ด้วยนะ ปากมันไม่ว่างเลยนะคะ ของกินนี่คาปากเลยนะคะ คุณแม่วงเดือน เดี๋ยวจะพี่ควานก็จะเอาคุณแม่วงเดือนนะคะ ไปผูกไว้ที่กกหลักแล้วนะคะ ให้คุณแม่ได้พักผ่อนนะคะ เจอกันอีกทีก็
ไอ้บุญด่าเสียงหน่อย
รอบบ่ายรอบเที่ยงนะคะ 11 โมงนะคะ เดี๋ยวน้องควานก็มาแล้วนะคะ มาเปิดร้านนะคะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่วงเดือนด้วยนะคะ
เยอะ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 มากี่เป็นมา
คอมเมนต์เข้ามานะคะ ติชมได้เลยนะคะ
บุญกูไม่ด่าเสียงหน่อย
คอมเมนต์เข้ามาแนะนำน้องควานได้นะคะ คลิปนี้น้องควาน
แกนั่งก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ
คิดมอบล็อกมอกระตัง